สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน ก่อนอื่นขออนุญาตเอิ้นพี่น้องเนาะครับเนาะจะได้มีความอบอุ่นเป็นกันเอง พี่น้องครับมื้อนี้รายการเปิดราคาควายของช่องเก้าชนะจน สิพาพี่น้องมาชมพัฒนาการของทายาทเจ้าเม็ดเงินครับเป็นสองสาวในวัยเก้าเดือนและสิบเดือนครับนอกจากพี่น้องสิได้เห็นพัฒนาการทั้งสองของทายาทเจ้าเม็ดเงินแล้วก็มาลุ้นกันว่าน้าแสนสิแบ่งให้พี่น้องไปดูแลบ่หรือจังใดเนาะครับเนาะครับเดี๋ยวเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสิให้น้าแสนพานำเสนอสาวน้อยทั้งสองครับผม ครับน้าแสนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับมื้อนี้ขออนุญาตมาอีกครับเป็นหลายเที่ยวแล้วเนาะหลายรอบแล้ว
ครับ เออ ดีกันล่ะจะได้มาเบิ่งพัฒนาการของควาย
ครับเห็นอดอดใจว่าได้ครับต้องบอกว่างามครับ
เออ
<laughs> เป็นจังไดครับน้องทายาทเม็ดเงินทั้งสองตัว
มันก็ดีได้ล่ะ มันก็อัตลักษณ์ชัดเจน แล้วก็ใหญ่ไวแข้งขาก็ยาวดีอยู่
ครับ อืม ต่างกับต่างจากบ้านๆครับเนาะครับเนาะ
เออต่างจากบ้านคักอยู่
อืม
เกินกันห้าสิบห้าสิบพุ่นละเออ
ครับ ตัวใดก็
โตนี่ กัน
นี่ครับนี่ซื้อจังไดน้องน้อง
มีปลายฟ้า
น้องปลายฟ้าเนาะ
เออ
แม่กับบ่ได้โยเปรียบเทียบกันเนาะ
เออ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นน้องมิ่งขวัญ
อืม
อ๋อนี่นะครับพี่น้องนี่คู่กันเขาคู่กันน้องมิ่งขวัญสินี่ครับน้องมิ่งขวัญใส่แม่เขาเนาะ
อืม พูดแม่เขา
อ๋อแม่
แม่เขามันจิเป็น
ส่วนสูงกับบ้านๆเนาะ
เออส้นสูงกับบ้านๆแหละแต่ว่ามันให้ลูกดี
ส่วนสูงเท่าไหร่เนาะ
สี่สิบนี่แหละครับ
สี่สิบเอาทบทวนสายเลือดเขาแม่เขาจังหน่อยเนี่ย
อืม แม่เขาก็มาแต่อุดรแหละเขาว่าเป็นสายเลือดเพชรอุดร
ว่าสายเพชรอุดรเนาะครับ
เออ ลูกลูกเขาก็ยาวดีได้ละออกมาหนังหนาดี
ครับ เนี่ยครับแม่กับลูกนะครับเด้อ
อืม
แม่กับลูกกับกับทายาทเจ้าเม็ดเงินที่กันเนาะนี่เนาะอยู่ร่วมกันได้อพี่น้อง
เออถ้ายาบักเม็ดเงินคือกัน
ครับสายเลือดว่านะครับเนาะเขาว่ามาจากเพชรอุดรเนาะครับ
เออ มาจากเพชรอุดร
ครับเปรียบเทียบตอนนี้ทั้งสองสาวนี่ไว้เท่าไหร่ก็
สิบเดือนครับ
สิบเดือนแล้วเนาะ
เออ
สิบเดือนความแตกต่างตัวใดเป็นอ้ายตัวใดเป็นน้อง
ตัวตัวนี้เป็นน้อง แต่ว่าสูงกว่าตัวอาย
อ๋อตัว
เออแต่ว่าตัวนั้นสีหนา
มิ่ง ตัวปลายฟ้า
เออปลายฟ้าสิเป็นน้อง แต่ว่าสูงกว่ามิ่งขวัญ
ครับปลายฟ้านี่สิเป็นน้อง
เออแต่ว่า
ครับห่างกันจักเดือนก็
เดือนเดียวครับ
เดือนเดียวเนาะ
อืม
ครับสูงกว่าปลายฟ้านี่สูงกว่าเป็นน้องแต่สูงกว่าเนาะ
อืม สูงกว่าแต่ว่าบางกว่าโตอีมิ่งขวัญ
ครับ อ่าบางกว่าเจ้ามิ่งขวัญนี่สิได้เนื้อเนาะ
อืมอีมิ่งขวัญ เออได้เนื้อได้คือเพชรอุดรเลยนี่
ได้เนื้อ แต่ทั้งนี้ก็ถือว่าสูงผ่านเกณฑ์ทั้งสองเนาะ
เออทันเจนทั้งสองก็สูงร้อย
ตอนนี้เท่าไหร่ก่อนส่วนสูง
ตัวนี้อีมิ่งขวัญนี่สูงร้อยยี่สิบสอง
มิ่งขวัญร้อยยี่สิบสองในวัย
เอออีปลายฟ้า
ในวัยสิบ
สิบเดือน
สิบเดือน
เออ
ครับ ปลายฟ้า
อีปลายฟ้าสูงร้อยยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดแล้ว
เออยี่สิบเจ็ดแล้วสูงตัวนี้
ปลายฟ้าร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับพี่น้องแต่กสิบางแต่ว่าบางนี่หมายถึงบางใน
เออ
ในสายพัฒนา
เออสายพัฒนา
ครับบางในสายพัฒนา ครับเดี๋ยวจะให้ชมภาพประกอบเปรียบเทียบให้เห็นได้ชัดว่า ความแตกต่าง
เออ
ของแม่เนาะขึ้นอยู่กับแม่การให้นมน้ำบ่ครับ
ของแม่เออ การให้นมนำแม่ให้นมกับกระดูกใหญ่ดี
อืม
ลำโตดียาวดี
ครับ
ตัวใดน้ำนมบ่หวานไปได้มันก็ ให้ความสูงแต่ว่าก็สิบาง
อืม ครับ
ก็สิผอมจักหน่อย
อืมเป็นน้ำนมแม่เนาะ
เออเป็นน้ำนมแม่
ส่วนสูงแม่ทั้งสองกับร้อยสี่สิบ
เออร้อยสี่สิบ
ก็บ่ได้สูง คักเนาะ
บ่ได้สูงคัก
ครับถือว่ามัน
ตัวร้อยห้าสิบมันสิใหญ่กว่านี้อีกแล้ว
สิบอกว่าอยู่ได้เกรดบ้านๆก็ว่าได้เนาะแต่เขามีสายเนาะ
อืมแม่น ก็มีสายกระเจียดบ้านๆแต่มันมีสายจักหน่อย
อืม ครับ แม่เขาก็ถือว่าแข้งขาใหญ่
เออ
ครับ
ลำโตดีอยู่แม่เขา
ครับผม
ตัวตัวเป็นสาวมันอีร้อยสี่สิบอยู่ตัวตัวเป็นสาวอันนี้ก็
คลิป อืม
ลูกลูกมันก็ตัวเป็นสาวอีกได้ร้อยสี่สิบอยู่ดอก
ครับ
เพราะว่านี่ก็ว่าท่านพ่อปีเนาะ ถ้าเลี้ยงอีกปีกว่าๆก็สิสูงเติบ
อืม ลูกแม่เขาลูกเท่าใดแล้วก็
นะ
แม่เขาลูกเท่าใดแล้ว
แม่เขาลูกที่สี่
ลูกสี่แล้วเนาะ
ตัวหนึ่งลูกสอง
ครับ
ตัวอีปลายฟ้าปลายฟ้าน่ะลูกสองแต่ว่าอีมิ่งขวัญนี่ลูกสี่
อืม ครับ
สี่ในท้อง
ครับคลิปนี้กับมาให้พี่น้องได้ ถือว่าเป็นแนวทางในการพัฒนาในการเลือกพอพอพันธุ์เนาะนั่นแสนเนาะ
ครับ
ครับ
เออถ้าพอ
เป็นต้นแบบหนึ่งพี่น้องสงสัยว่าเจ้าเม็ดเงินนี่สิให้ลูกเป็นจังใดยังสงสัยอยู่ในราคาทับเท่าไหร่ก็ครับ
สามพัน
สามพันเนาะครับเนาะนี่ในราคาทับ
อืมทับจนติดพุ่นละเพิ่นให้ทับจนติด
สามพันพอบัวพันเพิ่นกับ ประกันให้จนติดพุ่นละเนาะ
เออแต่ส่วนมากมันก็บ่ได้ซ้ำดอกเทเดียว
ครับ ครับทับโตกับบ่ได้ซ้ำหรอกเนาะอยู่นี่ก็
อืม
บ่ได้ซ้ำเนาะ
บ่
อืม ครับ ก็ขอขอบคุณพอบัวพันธ์อีกนะครับเพิ่นเมตตาช่องเก้าชนะจนให้ได้ไปนำเสนอถือว่าใจดีครับพี่น้องไปก็ อบอุ่นดี มื้อนี้ก็ได้มีโอกาส มาเมือง มาให้พี่น้องชมทายาทเขาครับ ทายาทเขาเห็นพ่อบัวพันธ์บอกว่าของ แม่ นางพญาเตี่ย
เออแม่
ตัวนั้น
ลูกอีนางพญาเนี่ยลูกมัน
ครับนางพญาลูกอยู่ในเสียบินเพิ่นก็ได้เป็นสิบล้านแล้วเนาะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ขายเพิ่นก็
อืม เออได้เป็นสิบล้านพุ่นละ
ครับอยู่คำคูณอยู่
อืม
ครับมีผู้มาให้เพิ่นไว้เป็นสิบล้านแล้ว นี่ก็เป็นเพียงทายาท ส่วนหนึ่งนะครับเนาะที่ให้พี่น้องได้เมืองได้ชม ขอขอบคุณนาแสนครับที่มาแบ่งปันข้อมูลมาเปิด คอกบ้านๆแต่ว่าเป็นสายพัฒนาให้พี่น้องได้เมืองชมในแปลงหญ้าเขียวๆแปลงนี้แหละครับพี่น้อง มีโอกาสที่สิเปิดแบงพี่น้องบออยู่นี่
การมีอยู่ให้มาเบิงให้มาเบิงเองโลดถ้าได้ราคาก็ขาย
นี่ดอกเนาะ ครับให้มาเมืองโตนะครับพี่น้อง
อืม
ถือว่ามีแต่โตงามๆครับพี่น้องสายพัฒนานี่บ่ควรพลาด มาเยี่ยมชมมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์มาถามมันเมือง ครับพี่น้องสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง
หมูไทยก็คือเป็นเป็นตาของ เจ้าเม็ดเงินครับ
ครับหมูอุทัย
ดาวอุดรนี่ก็คือแม่ของเจ้าเม็ดเงิน
ครับผม
ครับอยู่กับเสียตอบ ครับเสียคมสันอุดรนะครับ
ครับ
ที่นี่สายพอเขาก็คือเป็น เพชรอุดรครับเป็นปู
ครับ เพชรอุดรอยู่ทั้งเทิงสุดนะครับพี่น้องครับผม
ครับ ครับครับเป็นปู เป็นปูของเจ้าเม็ดเงินครับแล้วก็ แม่เขาก็คือเจ้าเก่าขวัญ
ครับผม
ยาเขาครับยาของ เม็ดเงินครับก็คือ ของ แล้วก็เป็นแม่ของ เจ้าขวัญเพชรครับ
ครับ
เจ้าขวัญเพชรเนี่ยก็คือเป็น พ่อของเม็ดเงินครับ
ครับผม
ครับนี่ก็ ลูกผลงานลูกเขาก็คือ ตัวที่เราได้แกนแชมป์ของประเทศก็คือนางพญาเนี่ยครับเดี๋ยวนี้ก็อยู่กับเสียบินบลบือครับ
อืม ครับลูกสาว
ครับลูกสาวครับ เดี๋ยวนี้ก็ว่าเขาให้ เป็นสิบสิบเป็นสิบล้านแล้วว่าสั่น
ครับผม
แต่ว่าเมื่อผมไปเยี่ยมก็ว่า บ่ขายดอกก็ให้สิบล้านผมก็บ่ท่านขายดอกพอนายว่าสั่น
<laughs> ครับผม
สิเก็บไว้ว่าสั่น
ครับ
แล้วก็ขุมเงินนี่ครับผลงานของเจ้าเม็ดเงินนะครับเดี๋ยว เป็นลูกของเจ้าเม็ดเงินก็อยู่กับคุณสองฟาร์มครับเสียทิ้งอยู่หนองคายครับอันส่วนนี้
ครับผม
ครับเนี่ยเป็นประวัติย่อๆของ เจ้าเม็ดเงินนะครับ
ครับผม
ครับครับ